เกร็ดความรู้ประจำวัน
ดนตรีเบื้องและจินตนาพระเพียร เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความรู้ใหม่ สาระน่ารู้ที่คอยช่วยเราเรียนรู้ทุกวันไม่หยุดยั้ง เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับโรคเบาหวานและวิธีการป้องกัน เรียนรู้เกี่ยวกับพืชสมุนไพรและคุณสมบัติที่มี สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีค่า สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโต ไม่หยุดยั้ง เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน เรียนรู้ทุกวันด้วยใจเปิดกว้าง สาระน่ารู้ประจำวัน ช่วยเราเติบโตไม่หยุดยั้งสู่อนาคตที่ดีขึ้น
ตำนาน เขาสามมุกหาดบางแสน กับรักที่แสนจะขมขื่น Cover Photo ชายหาดบางแสนตอนบน นอเนน หลังศาลเจ้าพ่อแสน ภาพโดย ปินนพบสเตไมไต่กู้นอเบิกตำนานเจ้าแม่เขาสามมุก และศาลเจ้าพ่อแสน เมื่อความรักถูกกีดกันด้วยชันชน ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุก และหาดบางแสน ตำนานรักที่เล่าขานสืบต่อกันมาตั้งแต่โบราณ เป็นทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง และจุดท่องเที่ยวสำคัญอันสวยงามของจังหวัดชลบุรี ที่ใครๆก็รู้จัก แต่ใครเล่าจะรู้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ ในอดีตจะมีตำนานความรักที่ขมขื่น ในอดีตกาลนอเนน หมู่บ้านอ่างศิลา ชลบุรี มีชายหนุ่มรูปงามนามว่าแสนลูกชายของกำนันพ่าย เศรษฐีประจำชุมชนแห่งนี้ เขามักชอบไปนั่งเล่นบริเวณชายหาดแก้เบื่ออยู่เสมอ เนื่องจากพ่อกำนันต้องการให้แสนแต่งงานกับมะลิ ลูกสาวเจ้าของโรงโป๊ะ แต่แสนก็ขอผัดผ่อนเรื่อยมา วันหนึ่ง ขณะที่แสนกำลังเล่นว่าวอยู่นั้น สายว่าวของเขากลับขาดทำให้มันหลุดลอยไป สาวมุก บ้างก็เรียกมุกหญิงสาวหน้าตาสะสวย หลานสาวของป้าบัน ชาวบ้านที่ย้ายมาจากบางปลาสร้อย ปัจจุบันคือบริเวณตัวอำเภอเมืองชลบุรีซึ่งนั่งเล่นอยู่ที่หน้าผา เมื่อเห็นว่าวลอยผ่านมาจึงคว้าไว้ แสนที่ตามหาว่าวจึงได้พบกับมุก ทั้งคู่ตกหลุมรักกันทันที แสนมอบว่าวเป็นที่ระลึกให้มุก จากนั้นก็นัดพบกันบ่อยครั้ง กระทั่งสัญญาว่าจะแต่งงานกัน แสนได้ถอดแหวนของเขาให้เพื่อเป็นคำมั่นสัญญา อีกทั้งสาบานต่อกันที่หน้าเชิงเขาว่าจะรักกันชั่วนิรันดร์หากผิดคำสาบานต้องกระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายตามกัน ต่อมาพ่อกำนันรู้เรื่องราวความรักของทั้งคู่ จึงกีดกันลูกชายไม่ให้พบกับสาวชาวบ้านคนนั้นอีก และบังคับให้แต่งงานกับลูกสาวเศรษฐีผู้มีหน้ามีตาในสังคม ซึ่งแน่นอนว่าข่าวงานแต่งก็ดังไปถึงหูของมุกจนได้ ขณะที่ทำพิธีแต่งงาน สาวมุกเข้าไปรดน้ำสังในพิธี เธอถอดแหวนที่แสนให้ไว้วางลงไปที่มือชายคนรัก เมื่อเขาเห็นแหวนก็รู้ได้ทันทีว่าหญิงผู้เป็นที่รักมาหา แต่เมื่อเงยหน้ามาดู เธอก็หนีไปเสียแล้ว แสนลุกขึ้นวิ่งจะไปตามมุกให้ได้ แต่ตามไปไม่ทัน สาวมุกได้กระโดดหน้าผาลงไปแล้ว แสนเลยตัดสินใจกระโดดตามไป หลังจากเหตุการณ์อันโศกเศร้านี้จบลง ชาวบ้านต่างพากันสงสารหนุ่มสาวทั้งสอง ยามพลบค่ำผู้คนมักจะเห็นร่างของทั้งคู่บริเวณเชิงเขาแห่งนี้เป็นประจำ จนเป็นที่กล่าวขานเรื่อยมา จากนั้นชาวบ้านได้ตั้งชื่อเขาลูกนี้ว่าเขาสาวมุกแต่ภายหลังเพียนเป็นเขาสามมุกพร้อมกับตั้งศาลไว้ให้ เรียกว่าศาลเจ้าแม่สามมุกส่วนบริเวณที่พบศพทั้งสอง ชาวบ้านตั้งชื่อว่าหาดบางแสน และผู้เป็นพ่อได้ตั้งศาลเพียงตาไว้ให้ เรียกว่าศาลเจ้าพ่อแสนซึ่งผู้คนมักมาขอพรทั้งเรื่องโชคลาภสุขภาพ หน้าที่การงาน รวมไปถึงความรักจากทั้งสองศาลนี้ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุกที่เล่าขานกันรุ่นสู่รุ่น เป็นตำนานในพื้นถิ่นที่มีความสำคัญในเชิงคติชนวิทยาทำให้ในพคานสศาลา 2556 กรมส่งเสริมวัฒนธรรมขึ้นทะเบียนตำนานนี้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ ในสาขาวรรณกรรมพื้นบ้าน และภาษา อ่านเพิ่มเติม เขานางหงจอจาน พังงา แหล่งธรรมชาติที่มาจากตำนานรักอันโศกเศร้าของหญิงสาว จุดกำเนิดเจ้าพ่อตะวันออกผู้มีอิทธิพลจากผลพวงนักเลงโตอั้งยี่ อยุธยาถึงปัจจุบัน ตำนานเทพเจ้าจีนมาจู่สู่แม่ย่านางพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์จากหัวเรือถึงคอนโซลรถยนต์ สำหรับผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม แง่มุมต่างๆทางอดีต และร่วมสมัย พลาดไม่ได้กับสิทธิพิเศษ เมื่อสมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม 12 ฉบับ 1 ปี ส่งความรู้ถึงบ้านแล้ววันนี้ สมัครสมาชิกคลิกที่นี่ สำหรับผู้ชื่นชอบประวัติศาสตร์ ศิลปะ และวัฒนธรรม แง่มุมต่างๆทางอดีต และร่วมสมัย พลาดไม่ได้กับสิทธิพิเศษ เมื่อสมัครสมาชิกนิตยสารศิลปวัฒนธรรม 12 ฉบับ 1 ปี ส่งความรู้ถึงบ้านแล้ววันนี้ สมัครสมาชิกคลิกที่นี่ อ้างอิง โศกนาฏกรรมความรักเจ้าแม่เขาสามมุกจากตำนานที่เล่าขาน สู่ศาลเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ของชลบุรี ออนไลน์ ตำนานเจ้าแม่เขาสามมุก ออนไลน์ คณะกรรมการฝ่ายประมวลเอกสาร และจดหมายเหตุ 2544 สารานุกรม วัฒนธรรม พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ เอกลักษณ์ และภูมิปัญญา จังหวัดชลบุรี กรมศิลปากร พิมพ์ครั้งที่ 1 กรุงเทพมหานคร เผยแพร่ในระบบออนไลน์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ ตำนาน เขาสามมุกหาดบางแสน กับรักที่แสนจะขมขื่น